นี่ <laughs>
โคตรสูงเลย
ปาด น้ำแบบ อุ้ยตอนนั้นมามันไม่ได้รกขนาดนี้เลย
โคตรสูงเลย
หรือเขาไม่ได้มาทางนี้วะ
ทางนี้แหละใส่เบ็ดฝรั่งเหรอ ไปยิน
ให้รีบตัก
หัวนี่สั่นดุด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 
เอามอสไปลงไป
อุ้ยซิ่ง ซิ่งที่ว่าหลังซิ่งไปแล้วแหละ
เธอรับฉันแน่
ไม่ยันทิ้งเบ็ดฝรั่งตะกร้อน้อย
มือไป ไม้วันนี้
หนูนาน
หายตัวเต๋
ก็เหยียบที
<laughs> มาตกปลาเหยียบขี้วันแรกนะคะ
มันเก็บเลย
ขอบใจ
ตรงข้ามช่อง
อยู่หน้าไฟเห็นบ่
ที่ป๊อปเบ็ดมันไอ้อันนี้มันแตกออกนะ
หืม
เออหมด
แตก โอ้ โห เนี่ย
อู้มดมันอยู่ในดูนี่ อาจทำตายข้านี่ ฝนตกนะแม่เงี้ยเลย
มันเงินมีหยังก็บ่เร่งไป ให้เร่งซอยเอาจังได๋ยัน
ตัวต้ม
โอ้ย
เฮ็ดให้เขาเบิ้งว่าเขาเฮ็ดเป็นเออจะเลยกลับไปนี่ก็เป็นดาวเลย
บ่ จ้า
ก็สั่ง Shopee
มดดำไง
เออสปียังถือมานะ
แม่นพี่ว่ามันอาจจะถูกกว่า
ผ่อนเอาคันละ100กว่าบาท
ผ่อน12 เดือน
เฮ้ย
<laughs>
นี่แบบที่ดูใช่ไหมนี่ ใช่ไหม
อืมสีแดง
ที่ดูเมื่อกี้น่ะแต่มันเป็นสีแดงเนี่ย เตง
ครับ
ของอันของไอ้สิ่ง
ติดตาม TikTok ด้วยนะฮะ
นี่
ช่องด้วย ไปอยู่หลานกูไป
<laughs>
ฝากช่องพร้อม
บ่เห็นยังหาแต่กินต่อ
ฝากช่องแจนแจนด้วยนะคะ
ยังแดดๆหน่อย
<laughs> ไม่เป็นไรมันค่ำแล้ว
เหลือมมันเหรอ
มันเหลือมอยู่แล้วแหละ
โอ้กัดซ้ำมองเก้าอีก
ฝากช่องแจนแจนด้วยนะคะ แต่ว่าติดตามได้ที่อนันตพัฒน์
นี่ นี่
อันนั้นตับปลาปลาปลาพัด
คือวิ่งเหรอ
เมาเหล้าดิ
เอ้ยเมาขี้
<laughs> มาตกปลาวันแรกเจอขี้เหรอ
ป้อมน่ะบ่กลางก็บอกบ่บอกข่อยเดียวนี่
เจอขี้
รู้จัก
เมายังบ่เมาเมาขี้เว้ย
กั้นใจอันกลางผ่า
คันบ่
กั้นใจเจ็บว่ะ
คันมาแต่เช้านี่บ่คิดฮอดขี้ไผเลยเด้ คิดฮอดขี้บักโตเตโลดเด้โอ้
ไม่ อ้าว
อีหลี
ไว้เฮากระโดดลงน้ำตัวกองาไผ่ไว้ มันก็ปล่อยออกมันก็ไหลลงไปน้ำมันตัว
บ่คิด บ่คิดฮอดของไผเลย คันมีหยังไปตักมันคืออยู่แต่ก็สิไปเมี้ยนขี้ฮ้อมบ่เว้ย
โอ้นะ
มึงขี่ มึงขี่ไว้กูเป็นคนเหมียน
เออ
ฉันเป็นก่อนไข่แล้วพ่อได้เตะลงอยู่เนาะ
โน่มันแบบใหม่ๆสดๆ
รุ่นนี้แสดงว่าใส่ม่วงหลาย
ไม่ถ้ามันไม่แตกอะมันก็จะไม่เหม็น แต่ดันไปเตะมัน มันก็เลยเหม็น สั่งส้มตำมากินหน่อยนะที่ตัวนี้มีแต่ขอแล้วบ่จอย เกิดแนวบ่เห็นไง
ให้เปลี่ยนชุดเลย
บ่เขาได้น้ำอายน้ำนุ่งนะผู้ใดบ่นุ่งบ่เขาเด้
อืม เขาตั้งหลังบ่
ผู้อื่นข่อยบ่เข้าให้
คนเท่
แบบแกนคือแบบเหลวอ่ะ นี่ป้อม
ซ้ำ
เอาขี่ไผอีกนี่ คันเปื้อน
ปั่นขี่ใส่น้ำบ่
คันเปื้อนนี่ทีมเลย ปลาขี่ตัวเตะเอง ตัวเตะ ตัวเตะ ให้เขามากี้ก่อนได้ไงเนี่ย
ดงขี่บ่ มันบ่มีแล้วมีแต่หม่องนี่แหละ2-3หม่องนี่
คอนเวิร์ตนั่นอีกหมองหนึงเป็นไป
บ่หม่องสะพานบ่ไปฮอดสะพานบ่
พอคอนเวิร์ต พอหลอดนี่เด้เห็น
เออ
เอา
จอเหลือ
มัดเสร็จแล้ว เหลือแต่ เอาประกอบกับขาดมัด
บ่มีบ่
นะ
มีหม่องดีลาหม่องลงเจ้าหม่องนี้เจ้าหม่องมึงย่างลงไปเทะเลนั่นล่ะซ้ำนี่แหละ
เอานี่เด้ 15เนี่ย
เบิดหม่องลงแล้วครับ เออเฮียนพ่อหลุนอยู่ แม่น เฮ็ดแนวใดนี่ แล้ว
ขึ้นบ่วะ
โอ้ย
อยู่บ่นี่
อยู่
อยู่มันจะไปใส่
มันได้ไม้บ่ละต้นที่พวกเขาอุ้ม
บ่อยกายโป่งมาลอยเลยเลย
ปล่อยหลงพ่อเบิ่งเบิ่ง ยืดยืดเลยเอาก็ลิงมาใส่หลงน่ะ ได้ล่ะไอ้ตุ้ย
มีของไปส่งอยู่อันนั้นอยู่ว่าจะให้พี่ป๊อปดูให้
พัสดุ
พัสดุ แว่นตา
อันนี้มอส
ตาแล้วบอก
ก็มองดูก่อนนะ
หาปลาได้หน่อไม้
หาปลาครับ
หาปลาครับ แต่ว่าได้หน่อไม้
อยู่เลยพ่อเอ้ย
ปลาติดปลาติด
หมานคู่
ปลาติดปลาติด
เรียบร้อยพอ
ขอต่อเปล่า
เบ็ดตัวข่อยเอาลง
โชว์หน่อย
เบ็ดตัวข่อยเอาลงเนี่ยนั่น
เฮ้ยปลาติด
ผมก็เอาเงียลงไปนำ
ได้มาแล้วครับ
ตัวหนึ่ง
โอ้ใสสวย
ตัวแรกอะถ่ายใกล้ๆแบบดีเจภูมิหน่อยไหม
ปลาสร้อยครับปลาสร้อย
มดบินเว้ยนี่ มดบินยังไงคอยปลดปลาให้เองดิ
ตัวข่อยเอาลงนี่นี่
นี่ ใครปั้นเหยื่อ
ยัง
มุน
โอ้อันเบิ่งดิ
ตัวแรก
เพิ่น
ของทิพย์
ตาย
ตัวแรกของทิพย์
ปลาลูก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแจนแจน ชาแนล ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย